สมใจก็จะมีคณะ ญาติโยมที่ร่วมบุญมาด้วยก็พลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูลสิทธิ์ นายวันชัยผาสุวรรณและครอบครัว อู่สมใจเซอร์วิสและพนักงานนายสมใจคำนึง พวงปิ่นเพชร ร้อยตำรวจเอกศิรเชษฐ์ ร้อยตำรวจเอกหญิงสุติการปิ่นพวงเพชรมีลูกชาย ของโยมสมใจในวันนี้ได้มาด้วยผมติดราชการ
นี่มาอยู่ทางนี้ถ่ายนี่ถ่ายนี่นี่ ไม่อยู่ที่นี่ทางนี้นี่
และก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคณะ
เนี่ยนั่น ต้องเข้าไปในตากล้องต้องรู้จักที่
ที่ได้น้อมนำปัจจัย
นั่นแหละถ่ายดิครับเนี่ย
ถวายกับพระคุณเจ้าไว้เป็นยานพาหนะเดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดก็ต้องอนุโมทนาขออำนวยอวยพรอ้างอิงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
ถ่าย พนมมือหน่อยพนมมือหน่อยครับนิมนต์ครับทุกลบทุกลบทุกลบ
อำนาจของทานบารมีอำนาจของศีลบารมีอำนาจของภาวนาบารมีและบารมีทั้งหลายที่พระคุณเจ้าได้ปฏิบัติมาตั้งแต่ อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้จงรวมกันเป็นภาวะเป็นเดชะเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เจ้าภาพทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยพรสี่ประการมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจะคิดจะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยความดีความนึกคิดความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการด้วย เถิด
สาธ
ตั้งใจุ รับพร ยะถาวริมหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง
ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเมตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิจฉิตังปฏิตัง ขออิตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว จันโต จงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยตา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติราโสยตา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี
โยวิวัจจันตุ
ความจะไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโค วินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายมีแก่ ท่านสุขีทีกายุโกภวะท่านจงเป็น
ผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
พรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
ภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธา
นุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า
สัพพธัมมา
นุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัตตาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
ขออนุโมทนาให้เจ้าภาพทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดไปด้วย
สาธุ
เอาเดี๋ยว